สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกท่าน ธรรมะยามว่างในเวลา 5 นาทีในหัวข้อที่ชื่อว่า รู้และเข้าใจการกินเจอย่างถูกต้อง ตั้งแต่โบราณนับเป็นพันๆปี จบจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าโลกจะผันแปรไปในทางทิศใดก็ตาม คนจำนวนหลายพันหลายหมื่นครอบครัวที่ดำรงชีวิตอยู่ ด้วยการรับประทานแต่อาหารเจสืบทอดจากบรรพบุรุษ ก็ยังคงมีอยู่ให้พบเห็นในทุกวันนี้ อาหารเจเป็นอาหารที่มาจากพืชผักธรรมชาติ ไม่มีเนื้อสัตว์ปะปน และไม่ปรุงด้วยผักฉุนทั้ง 5 ผักฉุนทั้ง 5 มีอะไรบ้าง ได้แก่ 1 กระเทียม 2 บัวหอม 3 หลักเกลียว 4 กุ้ยช่าย 5 ใบยาสูบ นี่คือผักฉุนทั้ง 5 นะคะ บรรพชนในแต่ละครอบครัวได้ถ่ายทอดหลักของการกินเจที่ถูกต้อง และศิลปะในการปรุงไว้ให้ลูกหลานของตน จากคนรุ่นหนึ่งสู่คนอีกรุ่นหนึ่งอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าอาหารเจเป็นอาหารที่มีรสชาติจืดชืดไม่อร่อย เป็นความเข้าใจที่ผิด อาจเป็นเพราะว่าไม่มีโอกาสลิ้มรสอาหารเจที่แท้จริงก็เป็นไปได้ อาหารเจมีรสชาติอร่อย ต่างไปจากอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์ ที่สำคัญอาหารเจไม่มีกลิ่นเหม็นคาวใดๆเลย อาหารเจบางอย่างคนทั่วไปที่รับประทานแต่อาหารเนื้อจะไม่มีโอกาสรู้รสหรือได้ลิ้มรสในชีวิต ก็เนื่องด้วยอาหารเหล่านั้นเป็นที่รู้จักและทำรับประทานเฉพาะในบรรดาคนที่กินเจเท่านั้นนะคะ บางคนกล่าวว่าหากรับประทานแต่อาหารเจจะขาดสารอาหาร แต่ทางการแพทย์พบว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่กินอาหารเนื้อ หรือคนที่กินเจ ก็เป็นโรคขาดอาหารได้เท่ากัน สาเหตุสำคัญของโรคขาดอาหารในคนสองกลุ่มนะคะก็คือการรับประทานอาหารที่ไม่มีหลัก บริโภคอาหารไม่ครบ 5 หมู่ ได้แก่คาร์โบไฮเดรตนะแป้งและน้ำตาล โปรตีน ไขมัน วิตามิน และเกลือแร่ เป็นสาเหตุได้รับสารอาหารไม่เพียงพอไม่ครบถ้วนจากตามที่ร่างกายต้องการ จึงสรุปได้ว่า โรคขาดอาหารและทุพโภชนาไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกินเนื้อหรือกินเจ แต่ขึ้นอยู่กับนิสัยกินตามใจตัว และความอร่อยลิ้นของตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงคุณประโยชน์ที่จะได้จากการรับประทานนะคะในความเป็นจริงแล้วคนที่กินเจ อย่างมีหลักจะรู้สึกว่าตนได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่า มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายครบถ้วน สมบูรณ์มากกว่าคนที่บริโภคอาหารเนื้อเสียอีก ผู้ที่ทดลองรับประทานอาหารเจได้ระยะหนึ่งนะคะ ถึงกับกล่าวว่าการกินอาหารเจทำให้เขามีโอกาสได้กินพืชผักที่มีคุณประโยชน์มากมายหลายชนิด ซึ่งในระหว่างที่เขาได้รับประทานอาหารเนื้อ ไม่เคยใส่ใจเลยนะคะ คนที่กินเจนะ รู้จักวิธีดัดแปลง แปรรูปธัญพืชในธรรมชาติให้ได้มาซึ่งโปรตีน เราจะพบเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเมล็ดถั่วเหลืองมากมายหลายชนิด เช่นน้ำนมถั่วเหลือง หรือ เต้าหู้ขาว เต้าหู้เหลือง เต้าหู้ยี้ ซีอิ๊ว ฟองเต้าหู้เป็นต้นนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปเหล่านี้ล้วนเป็นแหล่งโปรตีนอันสมบูรณ์ ที่มีคุณค่าสูงยิ่งนะคะ ทุกวันนี้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะนิยมบริโภคแต่เนื้อสัตว์กันมาก ได้ละเลยอาหารผักซึ่งมีคุณประโยชน์คุณที่สูงอย่างน่าเสียดายนะคะนี่แหละสาเหตุ สำคัญของโรคขาดอาหาร ร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบหมู่ จะพบว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ทานผักน้อย หรือไม่ทานผักเลยมักจะป่วยเป็นโรคต่างๆ เช่น ขาดอาหาร ขาดวิตามิน โรคกระเพาะ โรคเกี่ยวกับลำไส้ และโรคทางเดินอาหาร สุขภาพไม่แข็งแรง เสื่องซึม ไม่เฉลียวฉลาด ขาดวิถานไหวพริบ สติปัญญาต่ำ พัฒนาการทางร่างกายและจิตใจไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นเราควรหันมาศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า คนกินเจเขามีหลักปฏิบัติอันสืบทอดกันมาแต่โบราณอย่างไรกัน สวัสดีธรรมะยามว่างในเวลา 5 นาที